สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เรียนท่านคณะกรรมการทุกท่าน ผมเด็กชายธีรพัฒน์ นาคนาวิน
ดิฉันเด็กหญิงนิชพิมพ์เกตแก้ว
และดิฉันเด็กหญิงพิมพัฒน์ปิ่นกุล พวกเรามาจากโรงเรียนพนมสารคามพนมอดุลวิทยา จะมานำเสนอโครงงานคณิตศาสตร์ ประเภทบูรณาการเรื่องการแปลงสวยด้วยโปรแกรม GeoGebra ค่ะ
เธอทำไรอ่ะ
อ๋อ เรากำลังมองดูใบพัดของพัดลมอยู่อะ
แล้วพวกเธอรู้หรือเปล่าว่าใบพัดของพัดลมที่พัดอยู่เนี่ยมีหลักการยังไง
เรารู้ใช้หลักการแปลงทางเรขาคณิตยังไงล่ะ
หา
ฮะหลักการแปลงทางเรขาคณิต
หลักการแปลงทางเรขาคณิต แล้วหลักการแปลงทางเรขาคณิตคืออะไรหรอ
หลักการแปลงทางเรขาคณิตจะประกอบไปด้วยการหมุน การสะท้อน แล้วก็การเลื่อนขนานยังไงล่ะ
งั้นเรามาใช้ความรู้เรื่องการแปลงทางเรขาคณิตไปทำโครงงานคณิตศาสตร์กันดีกว่า
เย้
เย้ ไปกันเลย
ไปกันเลย
ที่มาและความสำคัญ ปัญหาสิ่งแวดล้อมในปัจจุบันส่วนหนึ่งเป็นผลมาจากปริมาณขยะที่เพิ่มขึ้นจากการอุปโภคและบริโภค เช่น ตะเกียบไม้ใช้แล้วทิ้ง หยิบใช้ง่าย สะดวกสบาย ซึ่งพบเป็นขยะมากถึง 2.5 หมื่นล้านคู่ต่อปี
ทางคณะผู้จัดทำจึงมีความคิดที่จะนำตะเกียบไม้ที่เป็นขยะที่พบได้มากในด้านการบริโภค มาสร้างประโยชน์โดยใช้ความรู้ในวิชาคณิตศาสตร์เรื่องการแปลงทางเรขาคณิต รูปทรง 2 มิติและ 3 มิติ ความคล้าย ความเท่ากันทุกประการ และพื้นฐานทางเรขาคณิต มาเป็นแนวคิดหลักในการสร้างสรรค์และออกแบบผลงาน โดยใช้โปรแกรม GeoGebra และสร้างชิ้นงานโดยใช้ตะเกียบไม้ ซึ่งทำให้เกิดประโยชน์และเพิ่มมูลค่าค่ะ
วัตถุประสงค์ของการทำโครงงาน เพื่อศึกษาเนื้อหาวิชาคณิตศาสตร์ เรื่องการแปลงทางเรขาคณิต รูปเรขาคณิต2มิติ รูปเรขาคณิต3มิติ ความเท่ากันทุกประการ ความคล้าย และพื้นฐานทางเรขาคณิต เพื่อนำความรู้มาใช้ในการออกแบบชิ้นงาน โดยใช้โปรแกรม GeoGebra สร้างสรรค์และประดิษฐ์ชิ้นงานจากตะเกียบไม้ เพื่อลดปัญหาขยะภายในโรงเรียนและชุมชน ลดภาวะโลกร้อน เป็นการฝึกสมาธิ ความคิดสร้างสรรค์ และใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ค่ะ
ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ 1. มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการแปลงทางเรขาคณิต รูปเรขาคณิต 2 มิติและ 3 มิติ ความเท่ากันทุกประการ ความคล้าย 2. สามารถนำความรู้ทางคณิตศาสตร์มาประยุกต์ใช้ในการออกแบบชิ้นงานด้วยโปรแกรม GeoGebra 3. สร้างสรรค์ชิ้นงานจากตะเกียบไม้ออกมาได้สวยงามและใช้ประโยชน์ได้ 4. มีความคิดสร้างสรรค์ ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และนำของเหลือใช้มาเพิ่มมูลค่า 5. ลดโลกร้อน 6. มีเจตคติที่ดีต่อวิชาคณิตศาสตร์
สมมุติฐาน 1. การแปลงทางเรขาคณิตสามารถนำมาออกแบบผลงานได้ 2. การใช้โปรแกรม GeoGebra สามารถนำมาออกแบบผลงานได้ และ 3. สามารถลดปริมาณขยะ และลดภาวะโลกร้อนได้
เอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องในการทำโครงงานคณิตศาสตร์ การแปลงสวยด้วยโปรแกรม GeoGebra ทางคณะผู้ศึกษา ได้รวบรวมเอกสารที่เกี่ยวข้อง โดยมีลำดับดังนี้ 1. การแปลงทางเรขาคณิต ประกอบไปด้วยการเลื่อนขนาน การหมุน และการสะท้อน 2. รูปเรขาคณิต 2 มิติ 3. รูปเรขาคณิต 3 มิติ 4. ความคล้าย 5. ความเท่ากันทุกประการ 6. พื้นฐานทางเรขาคณิต และ 7. ตะเกียบไม้ค่ะ
วิธีการดำเนินงาน 1. ปฏิทินปฏิบัติงาน เริ่มตั้งแต่วันที่ 16 พฤษภาคม 2567 และสิ้นสุดวันที่ 25 มิถุนายน 2567 2. ขั้นตอนการดำเนินงาน 1. จัดตั้งกลุ่มโครงงาน ประกอบด้วยสมาชิก 3 คน 2. ประชุมวางแผน และกำหนดหัวข้อเรื่องที่จะศึกษาค้นคว้า 3. แบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบ 4. สรุปหัวข้อเรื่องที่จะศึกษา โดยการดำเนินการการศึกษาเนื้อหา วิชาคณิตศาสตร์ เรื่องการแปลงทางเรขาคณิต รูปเรขาคณิต 2 มิติ รูปเรขาคณิต 3 มิติ ความเท่ากันทุกประการ และความคล้าย 5. ปรึกษาครูที่ปรึกษา ร่วมกันวิเคราะห์ และวางแผนการดำเนินงาน เพื่อนำความรู้มาใช้ในการออกแบบชิ้นงาน และสร้างสรรค์โคมไฟจากตะเกียบไม้ 6. ดำเนินการออกแบบชิ้นงานโดยใช้โปรแกรม GeoGebra 7. สร้างสรรค์และประดิษฐ์ชิ้นงานโคมไฟจากตะเกียบไม้ 8. สรุปผลการดำเนินงาน 9. อภิปรายปัญหาที่พบระหว่างการดำเนินงาน และแนวทางวิธีการแก้ไขปัญหา พร้อมทั้งปรับปรุงแก้ไข 10. จัดทำรายงานโครงงาน 11. จัดทำบอร์ดนำเสนอโครงงานค่ะ
วัสดุอุปกรณ์ 1. ไม้ตะเกียบ 2. มีดคัตเตอร์ 3. ปืนกาว 4. กรรไกร ชิ้นงานที่ 1 ออกแบบชิ้นงานโดยใช้โปรแกรม GeoGebra สร้างรูปสามเหลี่ยมที่มีความเท่ากันทุกประการด้านด้านด้านขนาดมุม 60 องศาครับ ดังรูปนี้ ขั้นตอนที่ 2 ครับ ใช้ความรู้เรื่องการหมุนโดยใช้การหมุนรูปสามเหลี่ยมโดยจุดหมุนอยู่บนรูปต้นแบบหมุนทวนเข็มนาฬิกาขนาดมุม 60 องศาดังนี้ครับ แล้วก็จะได้เป็นรูปนี้ครับ หลังจากนั้นนำตะเกียบล้างทำความสะอาดโดยและตัดตะเกียบออกเป็นท่อนๆยาว 2 นิ้วครึ่ง และประกอบเป็นรูปสามเหลี่ยมโดยใช้ปืนกาวเป็นตัวเชื่อมวัสดุให้ติดกัน เป็นดังนี้ครับ และประกอบกัน ดังนี้ครับ
ชิ้นงานรูปแบบที่ 2ดำเนินการสร้างรูปสามเหลี่ยม โดยใช้โปรแกรม GeoGebra ที่มีความเท่ากันแบบด้านด้านด้าน มีขนาดมุม 60 องศาค่ะ 2. ออกแบบโดยใช้ความรู้ในเรื่องของการแปลงทางเรขาคณิต เรื่องการสะท้อนโดยใช้การสะท้อนรูปสามเหลี่ยมค่ะ สะท้อนออกมาแล้วจะได้แบบนี้ค่ะ 3. ตัดตะเกียบไม้ออกเป็นท่อนเท่าๆกันขนาด 3 นิ้วครึ่ง และนำมาประกอบกันเป็นรูปสามเหลี่ยม โดยใช้ปืนกาวในการยึดติด เสร็จแล้วจะได้ดังรูปค่ะ 4. เมื่อได้รูปทรงที่เราต้องการแล้ว เราสามารถนำไปใช้ประโยชน์โดยการนำไปทำเป็นโคมไฟเพื่อให้เกิดความสวยงามได้ค่ะ จะเป็นดังนี้ค่ะ
ผลการศึกษา การดำเนินงาน การศึกษาและการประดิษฐ์ชิ้นงาน โดยใช้ตะเกียบที่ใช้แล้วทิ้ง สามารถสร้างสรรค์ชิ้นงานได้โดยนำความรู้เรื่องการแปลงทางเรขาคณิต ในการออกแบบชิ้นงาน ด้วยโปรแกรม GeoGebra ออกแบบชิ้นงานได้ 2 รูปแบบ และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ โดยการทำเป็นโคมไฟเพื่อประดับตกแต่ง และสามารถเพิ่มมูลค่าของตะเกียบไม้ ได้โดยสิ่งประดิษฐ์ดังนี้ค่ะ ชิ้นงานที่ 1 เกิดจากการหมุนรูปสามเหลี่ยมที่มีขนาดมุม 60 องศา หมุนทวนเข็มนาฬิกา ชิ้นงานที่ 2 เกิดจากการสะท้อนรูปสามเหลี่ยมค่ะ
สรุปและอภิปรายผลในการทำโครงงานการแปลงสวยด้วยโปรแกรม GeoGebra และได้มีการศึกษาเกี่ยวกับการแปลงทางเรขาคณิต รูปเรขาคณิต 2 มิติ และ 3 มิติ ความคล้าย ความเท่ากันทุกประการ และพื้นฐานทางเรขาคณิต โดยมีการนำความรู้เกี่ยวกับการแปลงทางเรขาคณิต รูปเรขาคณิต และโปรแกรม GeoGebra มาใช้ ข้อเสนอแนะ 1. ตะเกียบไม้บางชนิดมีความหนาไม่เท่ากัน ซึ่งอาจทำให้แตกหักง่าย เราจึงควรเลือกตะเกียบไม้ที่มีความแข็งแรงค่ะ 2. เราต้องใช้รูปทรงเรขาคณิตที่มีความหลากหลาย เพื่อให้เกิดความแปลกใหม่และสวยงามค่ะ
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้
ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้
ขอบคุณค่ะ